สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับโคกซ่าค่ะ โคกซ่ากับภารกิจพิชิต ห้าพัน ค่ะ วันนี้เกมวานอนในตำนานอ่าเกมหงอคงเออหรือว่าเกมลิงนั่นเองนะคะ ทุกคนจากค่าย pg ค่ะทุกคนค่ะค่ะ มากับทุน ห้าร้อย บาทค่ะ วันนี้โคกซ่าจะมาทำภารกิจพิชิต ห้าพัน ได้หรือเปล่ามาดูกันเลยอ่ะขอปรับ bet ไป ยี่สิบ บาทนะจ๊ะโอ้คิวมา ยี่สิบ บาทค่ะทุกคนอือเริ่มต้นมาก็ ยี่สิบก็ถือว่าคืนทุนอยู่นะทุกคนนะ มาดูกันว่าวานอนในตำนานนี้หรือว่าลิงจ๋อเออหรือว่าซุนหงอคงของเรานั้นจะเป็นยังไงนะทุกคนอือเคมายี่สิบสี่บาทค่ะทุกคนมา มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ เออ มาเจมาอีกค่ะทุกคนอือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจให้กับน้องโคกซ่าด้วยนะคะ ทุกคนจะเป็นกำลังใจในการทำภารกิจต่อไปจ้า โอ้โห หรือว่าใครอยากเห็นน้องโคกทำภารกิจอ่าตั้งเป้างบเท่าไหร่เออบอกกันมาได้เลยนะคะ ทุกคนอือ scatter มาให้ค่ะทุกคนหมุนฟรีแปดรอบจ้ามาเริ่มกันเลยอะมาอือหือมาอยู่ในเมืองสวรรค์นั่นเองนะคะ ทุกคนคนเคยดูหนังเรื่องนี้กันไหมเอ่ยเออ มาเจ็ดสิบสองบาทค่ะทุกคนอือหือ ถือว่าดีถือว่าดีค่ะทุกคนดีตอนนี้กำไรมาแล้วหนึ่งร้อยบาทเออ ทำมาได้ละหกร้อยบาทนะทุกคนนะคูณสามมาให้ค่ะสองร้อยสิบหกบาทค่ะทุกคนโอ้โหตอนนี้แปดร้อยมาแล้วนะจ๊ะ อืมคูณสิบเอ้ยคูณสี่มาค่ะทุกคนอืม มาอีกกระบองมาอีกเพิ่มกระบองให้อีกค่ะเป็นสามร้อยหกสิบค่ะทุกคนโอ้โหตอนนี้คูณหกมาให้ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะทุกคนคูณมาอีกสามร้อยสามสิบหกบาทค่ะทุกคนโอ้โห โอ้คุณลิงจ๋าคุณลิง จังหวะนี้ค่ะทุกคนแตกดอกนี้น้องโคกมีเงินแล้วค่ะทุกคนเงินรางวัลเมกะแปดร้อยสี่สิบบาทค่ะ น้องโคกมีเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะคะทุกคนคูณแปดมาให้อีกค่ะสองร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะทุกคนโอ้โหเพิ่มช่องให้อีกเพิ่มช่องให้อีกเคมาคูณเก้าค่ะทุกคนหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทเจ้า เหมาะเหมาะขนาดทุกคน เหมาะขนาดเงินรางวัลรวมค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท กับหมุนฟรีแปดครั้ง scatter ของเรารอบนี้ ถือว่าโอเคทุกคนมาทุนทุกคนเอ้ย bet bet มาเจ้า bet สี่สิบไปเลยสี่สิบให้มันหู้ไปเลย scatter มาฮื้อแฮมกอเออ scatter มาอีกไหมคะทุกคน scatter มาอีกไหมอืม scatter จ้าโอ้โห scatter จะได้สี่ตัวเลยหรือเปล่าสี่ตัวเลยหรือเปล่าทุกคนอืม Scatter มาให้ติดๆเลยค่ะทุกคนหมุนฟรีอีกแปดรอบค่ะ หมุนฟรีแหมแปดรอบนะเจ้าเออมาเริ่มกันทุกคนสุดหงอคงสุดหงอคงมา มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าแปดรอบนี้เราจะได้เท่าใดเออมา มาค่ะดอกบัวดอกบัวสวรรค์เออดอกบัวสวรรค์ก็มาคูณสองให้สี่สิบบาทค่ะทุกคน โอ้โหถือว่าดีถือว่าดีอยู่นะตอนนี้นะ โคกซ่านะคะทุกคนโอ้โห มาค่ะ สองร้อยเอ้ยสองพันสี่ร้อยบาททุกคน พูดผิดพูดถูกมาเลยพูดผิดพูดถูกมาเลยจ้ะเก้าสิบมาแล้วเก้าสิบมาแล้วทุกคน มาอีกค่ะทุกคน สองพันหกทุกคน สามพันมาแล้วจ้ะสามพันมาแล้วจ้าโอ้โหคูณเจ็ดมาจ้ะพันสี่ทุกคนตอนนี้สี่พันสี่แล้วสี่พันสี่แล้วนะทุกคนนะเงินรางวัลก้อนโตมาจ้ะห้าพัน ห้าพันเริ่มเป้าของเรานั้นเริ่มเห็นชัดขึ้นมาแล้วเห็นชัดขึ้นมาแล้วนะทุกคนเออเป้าห้าพันใกล้ถึงแล้วนะทุกคน เงินรางวัลเมกะจ้าหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่บาทมา มาอีกเพิ่มช่องให้อีกทอสวรรค์คูณแปดทุกคนพันสี่แปดแปดทุกคนตอนนี้ห้าพันเก้ามาแล้วจ้ะห้าพันเก้ามาแล้วจ้ะอีกบวกอีกสองพันหกจ้ะทุกคนโอ้โหดอกนี้คูณสิบมาให้อีกเก้าร้อยตอนนี้เกินเกินเป้าของเราไปแล้วเราตั้งเป้า ห้าพัน นะทุกคนนะ เงินรางวัล mega super mega มา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทโอ้โหเพิ่มช่องให้อีกจ้าคูณสิบเอ็ดมาให้สี่ร้อยสี่สิบ ตอนนี้ตอนนี้สี่ร้อยสี่สิบมาแล้วจ้าเพิ่มช่องให้อีกเออคูณสิบสองคูณสิบสอง สองร้อยสิบหกบาททุกคนตอนนี้นะคูณสิบสามมาจะสามพันเก้าทุกคนตอนนี้เงินเราเกินไปแล้ว อีกครึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ ห้าพันเฮ้ย super mega ค่ะทุกคนห้าพันแปดเอ้ยห้าพันหกแปดสิบหกเออห้าพันสิบหกโอ้ยเป็นสลึมสลืออย่างเงี้ย ทุกคน มาสี่ร้อยห้าสิบหมุนฟรีแปดครั้งรอบนี้ หนึ่งหมื่นสาม หมื่นสามสองร้อยเก้าสิบสอง บาททุกคนโอ้โหวันนี้ ตั้งเป้า ห้าพัน ได้ หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาท เออภารกิจพิชิต ห้าพัน เกินไปสองรอบสามรอบไปแล้วนะทุกคนเออยังไงวันนี้น้องโคกทำภารกิจสำเร็จแล้วนะทุกคนอยากเห็นน้องโคกเล่นเกมอะไรกับภารกิจเท่าไหร่เออเล่นเกมอะไรกับภารกิจ ห้าพัน นี้บอกกันมาได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยค่ะส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ